วิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้พบกับเรื่อง บุคคลสำคัญสมัยสุโขทัย EP ที่ 1 พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นับเป็นเวลากว่า 700 ปีมาแล้ว ดินแดนที่มีชื่อว่าสุโขทัย ซึ่งมีความหมายว่ารุ่งอรุณแห่งความสุขแห่งนี้ เป็นแหล่งก่อกำเนิดความเป็นอาณาจักรของคนชาติไทยขึ้นเป็นครั้งแรก สุโขทัยนับว่าเป็นสมัยหนึ่งที่มีความเจริญในด้านต่างๆ พระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยได้เป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ความเจริญ อาณาจักรสุโขทัยนับเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาและศิลปวิทยาการ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ หรือพระนามเต็ม กมรเตงอันศรีอินทรบดินทราทิตย์ พระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว เป็นประถมกษัตริย์หรือกษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์พระร่วง พระนามแรกคือพ่อขุนบางกลางหาว นั้นเป็นพระนามดั้งเดิม เมื่อครั้งยังเป็นเจ้าเมืองบางยาง เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปว่า พ่อขุนบางกลางหาว เป็นพระนามสมัยเป็นเจ้าเมืองบางยางโดยแท้จริง พระนามที่สอง ศรีอินทราทิตย์ นั้นเป็นพระนามแบบทางการ ตามแบบอย่างราชประเพณีเขมร เป็นพระนามทรงใช้เมื่อเข้ารับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เมื่อครั้งยังเป็นพ่อขุนบางกลางหาว ได้ร่วมมือกับพ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช แห่งราชวงศ์ศรีนาวนำถุง รวมกำลังพลกัน กระทำรัฐประหารขอมสบาดโขนลำพง โดยพ่อขุนบางกลางหาว ตีเมืองศรีสัชนาลัยและเมืองบางโขลงได้ และยกเมืองทั้งสองให้พ่อขุนผาเมือง ส่วนพ่อขุนผาเมืองตีเมืองสุโขทัยได้ ก็ได้มอบเมืองสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาว พร้อมพระขรรค์ชัยศรีและพระนามศรีอินทรบดินทราทิตย์ ซึ่งได้นำมาเป็นพระนามภายหลังกลายเป็นศรีอินทราทิตย์ การเข้ามาครองเมืองสุโขทัยของพระองค์ ส่งผลให้ราชวงศ์พระร่วงเข้ามามีอิทธิพลในเขตนครสุโขทัยเพิ่มมากขึ้น และได้แผ่ขยายดินแดนกว้างขวางออกไปมาก ในกลางรัชสมัยทรงมีสงครามกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด ทรงชนช้างกับขุนสามชน แต่ไพร่พลของพระองค์ได้หนีเตลิดดังคำในศิลาจารึกที่ว่า ไพร่ฟ้าหน้าใสพ่อกู หนีหย่อย่ายพ่ายจอแจ้น ขณะนั้นพระโอรสองค์เล็ก รามราช มีพระปรีชาสามารถได้ขับช้างแซงขึ้นไปชนช้างชนะขุนสามชน ภายหลังจึงทรงเฉลิมพระนามพระโอรสว่า รามคำแหง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ มีพระมเหสีพระนามว่านางเสือง มีพระราชโอรสและพระราชธิดา รวม5พระองค์ พระราชโอรสองค์โตไม่ปรากฏพระนามเพราะสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระราชโอรสองค์ที่สองพ่อขุนบานเมือง พระราชโอรสองค์ที่สามพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหรือพ่อขุนรามราช พระนามเดิมชื่อพระราม ส่วนพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ไม่ปรากฏพระนาม แม้ไม่ทราบแน่นอนว่า พระองค์เสด็จสวรรคตในปีใด แต่หลังจากที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เสด็จสวรรคตแล้ว พ่อขุนบานเมืองได้สืบราชสมบัติแทน กลายเป็นพระมหากษัตริย์แห่งสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วงลำดับที่สอง โรงเรียนอาจหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของบุคคลสำคัญสมัยสุโขทัย ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามชมคลิปใหม่ๆจากช่อง เรียนรู้กับครูอ้อเราพบกันค่ะ